คุณกำลังฟัง Good Morning Teacher Podcast Podcast เพื่อการฝึกภาษาอังกฤษยามเช้า ก่อนเข้าเรียน ก่อนทำงาน หรือก่อนนอนก็ฟังได้
Stand up, please.
Good morning, teacher.
สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ Good Morning Teacher Podcast ของครูดิวสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาลองฝึกฟังและฝึกแปลบทสนทนาภาษาอังกฤษง่ายๆ ในแต่ละสถานการณ์กันค่ะ โดยในแต่ละ conversation เนี่ย ก็จะมีสำนวนสอดแทรกเอาไว้ทุกประโยคเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าแปลตรงตัวไม่ได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสำนวนเหล่านี้นะคะ ถึงเราจะแปลไม่ออก แต่เราสามารถใช้บริบทนะฮะในการเดาความหมายของมันได้ค่ะ วันนี้เนี่ยจะให้ทั้งหมด 20 สำนวนที่มักจะออกสอบแล้วก็ฝรั่งก็ยังใช้กันอยู่นะคะ เอาเป็นว่าครูดิวจะให้เธอลองฟังและลองแปลบทสนทนาภาษาอังกฤษที่ครูดิวจะกำลังพูดต่อไปนี้ค่ะ ให้เธอลองเดาก่อนค่ะ ว่าสำนวนนี้เนี่ยมันแปลว่าอะไรกันแน่ดูจากบริบทก็ได้นะคะ แต่ก่อนจะเริ่มกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจ KruDew English Official เพจนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ เรามาเริ่มสำนวนที่ 1 กันเลยค่ะ Break a leg. Break a leg นะคะคำนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่า หักขาเลยนะคะ อันนี้ลองฟังบริบทกันก่อนไหมแล้วมาแปลทีหลังแล้วกันเนาะ I heard you have a big presentation today. ได้ยินว่าวันนี้มีการพรีเซนต์ใหญ่ใช่ไหม Are you ready? เธอพร้อมหรือเปล่า
Yeah, I'm a bit nervous though. ก็ใช่ แต่ว่าผมก็แอบกังวลอยู่เหมือนกันนะ
Don't worry. อย่ากังวลไปเลย You do great. Break a leg. เธอทำได้แน่ๆ สู้ๆนะ เห็นไหมคะคำว่า break a leg เนี่ยเป็นการให้กำลังใจค่ะ ก็คือสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ เหมือนคำว่า fighting ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะคะ แต่ break a leg ฟังดูดีกว่าเยอะเลยนะคะสำนวนต่อมาค่ะคำว่า piece of cake. Piece of cake เหมือนเค้กชิ้นหนึ่งนะคะ แต่จริงๆไม่เกี่ยวกับเค้กเลยค่ะ ลองฟังบริบทดูนะ
Have you finished the math assignment? คุณทำการบ้านวิชาคณิตเสร็จหรือยัง
Yeah, เสร็จแล้ว It was a piece of cake. มันง่ายมากเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยอะ Piece of cake เนี่ยมันแปลว่ามันง่าย It's very easy ค่ะ เห็นไหมคะใช้สำนวนเนี่ยมาดูดีกว่าเยอะเลย สำนวนที่ 3 ค่ะคำว่า let the cat out of the bag. Let the cat out of the bag ถ้าแปลตรงจะแปลว่า ปล่อยให้แมวเนี่ยออกจากถุงนะฮะ แต่ความจริงคือมาฟังกันดูค่ะ Guess what? รู้อะไรปะ I accidentally let the cat out of the bag about Lily's surprise party. เนี่ย ฉันเผลอบอกความลับออกไปเกี่ยวกับงานปาร์ตี้เซอร์ไพรส์ของลิลลี่นะ แบบไม่ตั้งใจเลยแก
Oh no, how did that happen? ไม่นะ ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย เกิดขึ้นได้ยังไง
I was so excited that I forgot it was a secret. ฉันแบบตื่นเต้นมากเลยแก จนลืมว่า เฮ้ย ต้องเก็บเป็นความลับนะ เห็นไหมคะ let the cat out of the bag ก็คือเหมือนกับว่าเราปล่อยความลับออกมาแบบเผลอพูดความลับออกไปแบบไม่ตั้งใจนะคะคำนี้ สำนวนต่อมาค่ะคำว่า hit the hay hit the hay นะคะคำว่า hit แปลว่าตีถูกไหมคะ the hay ก็คือกองฟางค่ะ มันแปลว่าตีกองฟางหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ค่ะ ลองฟังดูนะคะ
It's been a long day. I'm exhausted. โอ้โห วันนี้ทำงานหนักมากเลย รู้สึกล้ามากๆ
Same here เหมือนกันเลย I think I'll hit the hay early tonight. ฉันคิดว่าฉันจะเข้านอนให้เร็วคืนนี้นะคำว่า hit the hay จึงแปลว่า go to bed หรือคำอื่นค่ะที่อาจจะคล้ายๆกันมีคำว่า turn in turn in แปลว่าเข้านอนค่ะ หรือจะมีคำที่คล้ายกันคำว่า hit the sack hit the sack ก็ใช้แทนคำว่า hit the hay ได้เหมือนกันนะคะสำนวนที่ 5 ค่ะคำว่า cold feet cold feet cold แปลว่าเย็น feet ก็คือเท้าทั้งสองนะคะ เท้าเย็นเนี่ยมันใช่อย่างนี้หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ค่ะ ลองฟังแล้วก็เดาความหมายดูสิคะ
Are you ready for the wedding tomorrow? นี่คุณพร้อมสำหรับงานแต่งงานพรุ่งนี้หรือเปล่า
Yes, I was. เฮ้ย เมื่อก่อนก็พร้อมนะ but now I'm getting cold feet. แต่ตอนนี้เนี่ยฉันรู้สึกประหม่ามากๆเลยอะตื่นเต้นบอกไม่ถูกอะคำว่า cold feet แปลว่าตื่นเต้นจนรู้สึกประหม่านะคะ เหมือนกับเราเท้าเย็นค่ะ จนก้าวไม่ออกเลยนะคะ Under the weather under the weather คำนี้เนี่ยอยู่แปลว่าภายใต้อากาศใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่ค่ะ ฟังให้ออกแล้วแปลให้เป็นนะคะคำนี้ออกสอบในไทยเนี่ยบ่อยมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นตัวอย่าง
You don't look too well. Are you okay? นี่คุณดูไม่ค่อยดีเลย คุณโอเคปะเนี่ย
I'm feeling a bit under the weather. ฉันรู้สึกเหมือนกับมันจะป่วยอะแก
Maybe you should take the day off and rest. ผมว่าคุณควรลางานสักวันหนึ่งนะ แล้วก็พักผ่อนซะ
เห็นไหมคะคำว่า under the weather เนี่ยแปลว่า sick หรือว่าป่วยนั่นเองค่ะคือรู้สึกไม่ค่อยดีนะรู้สึกว่าเหมือนกับแค่กำลังจะป่วยนะฮะใช้คำนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปคำว่า bite the bullet bite the bullet คำนี้เนี่ยกัดกระสุนใช่ไหมอะไม่ใช่ค่ะ ลองฟังดูก่อนนะ
I've been putting off going to the dentist, but my tooth is hurting more now. คือฉันน่ะเลื่อนนัดหมอฟันมาตลอดเลย แล้วตอนนี้ฟันก็เริ่มปวดมากกว่าเมื่อก่อนขึ้นไปอีกเนี่ย
You should just bite the bullet and make an appointment. นี่เธอก็แค่กัดฟันทำไปเถอะ แล้วก็ทำนัดกับหมอฟันซะ คำว่า bite the bullet จึงไม่ได้แปลว่ากัดกระสุนค่ะ แต่แปลว่าเหมือนคำว่ากัดฟันทำต่อไปนะคะ ต้องฝืนนิดนึงค่ะ bite the bullet น่าจำไปใช้เหมือนกันนะ สำนวนที่ 8 สำนวนว่า easy as pie easy as pie แปลว่าอะไรคะ อันนี้ทุกคนแปลเนี่ยแน่ๆค่ะ
I'm worried about my driving test next week. คือฉันเนี่ยเป็นกังวลมากเกี่ยวกับการสอบใบขับขี่สัปดาห์หน้า
Don't stress. With the practice you've had, it'll be easy as pie. อย่าเครียดไปเลย เนี่ย ที่เธอซ้อมกันมาแล้วก็ฝึกขับรถมาเนี่ยนะ มันจะง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยคำว่า easy as pie คำนี้ก็คล้ายๆคำว่า piece of cake นะฮะ ความหมายใกล้เคียงกันค่ะ แปลว่า very easy กินอะไรก็ง่ายไปหมดเลยค่ะ ต่อมาคำนี้ครูดิวชอบใช้มากคำว่า spill it out spill it out นะฮะ spill แปลว่าคายค่ะ S P I L L แปลว่าคายอาหารออกมานะฮะคำนี้เนี่ย spill it out จะแปลว่าอย่างไรไปฟังกันค่ะ
Did you know that Mary's husband is cheating on her? คุณรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าสามีของแมรี่อ่ะกำลังนอกใจเธออยู่นะ
What? อะไรนะ How do you know? รู้ได้ไงอะ Spill it out now. เมามาสิอยากรู้มากเลยอะคำว่า spill it out หรือ spill it out จึงแปลว่า อยากให้เขาเนี่ยเล่ามาเลยค่ะคือ tell me ไหนเมามาสิอันนี้ฉันพูดกับเพื่อนเวลาอยากจะเมาได้เลยนะคะ ต่อมาสำนวนที่ 10 ค่ะ jump the gun jump the gun แปลว่ากระโดดปืนหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ค่ะ อย่าแปลตรงนะคะแต่จะแปลว่าอะไร มาเดากัน
Why did you submit the report already? The deadline is next week. ทำไมคุณถึงส่งรายงานแล้วอะ Deadline มันตั้งสัปดาห์หน้าไม่ใช่เหรอ
I guess I jumped the gun. ฉันคิดว่าแบบ ฉันคงทำล่วงหน้าไปก่อนนะ I wanted to finish it early. ฉันอยากให้มันเสร็จเร็วๆ ก่อนกำหนดคำว่า jump the gun จึงแปลว่าทำล่วงหน้าเอาไว้ก่อนค่ะ สำนวนที่ 11 ค่ะ cutting corners cutting corners แปลว่าตัดมุมตัดเหลี่ยมหรือเปล่านะคะคำตอบคือไม่ตรงเลยค่ะ
The construction on this building seems rushed. การก่อสร้างอาคารเนี้ยมันดูเร่งรีบไปหมดเลยอะ
Yeah ใช่ They were cutting corners to save time and money. พวกเขาเนี่ยกำลังทำอะไรลวกๆมากเลยอ่ะ เพื่อ save เวลาแล้วก็ save เงินเห็นปะคำว่า cutting corners จึงแปลว่าทำลวกๆแบบไม่ใส่ใจนั่นเองค่ะสำนวนที่ 12 break the ice break the ice แปลว่าทุบน้ำแข็งให้แตกหรือเปล่าคำตอบคือไม่ตรงเลยค่ะ ลองฟังดูค่ะ
The new guy in our class seems shy.
เนี่ยเด็กใหม่ในห้องเราอ่ะดูเขาขี้อายหน่อยๆนะ
Maybe we would introduce ourselves and break the ice. บางทีเนี่ยเราควรจะไปแนะนำตัวเองเนาะแล้วก็เริ่มทำความคุ้นเคยกับเขาดีไหมคำว่า break the ice จึงแปลว่าทำความคุ้นเคย เหมือนกันเราพูดก่อน ให้แบบว่าสามารถมีอะไรคุยกันต่อได้นะฮะสังเกตคำว่า ice เนาะเวลาที่มีคนแบบว่าคนไม่คุ้นเคยเนี่ยจะทำตัวเหมือนเป็น ice เป็นน้ำแข็งนะฮะแล้วก็ไป break the ice ได้เลยค่ะ ให้คุ้นเคยกันมากขึ้นสำนวนต่อมาค่ะ Let sleeping dogs lie. Let sleeping dogs lie แปลว่า ปล่อยให้หมาที่หลับอยู่เนี่ยเขานอนต่อไปหรือเปล่า ไม่เกี่ยวกับเรื่องของ dogs เลยนะคะ มาฟังกันค่ะ
Should we bring up the issue from last week's meeting? นี่เราควรจะยกปัญหาจาก meeting ที่แล้วมาพูดด้วยดีไหม
No ไม่ดีกว่า It's better to let sleeping dogs lie. มันดีกว่านะ ที่จะแบบอย่าฟื้นฝอยหาตะเข็บเลย It's resolved now. มันถูกแก้ไขแล้วนะ เห็นไหมคะ Let sleeping dogs lie แปลว่า ปล่อยให้หมาเนี่ยนอนต่อไปก็คือแปลว่า อย่าฟื้นฝอยหาตะเข็บค่ะ อย่าเอาเรื่องเก่าๆที่ไม่ดีเนี่ยมาคุยกันอีกรอบหนึ่งค่ะ มันจะทำให้มันแย่ขึ้นกว่าเดิมนะคะสำนวนที่ 14 ค่ะ คำนี้คือคำว่า hit the nail on the head. Hit the nail on the head แปลว่าทุบตะปูลงที่หัวหรือเปล่า คำตอบคือไม่เชิงค่ะ ลองฟังกันค่ะ
Your analysis of the market trends was spot on. บทวิเคราะห์เทรนด์ตลาดของคุณเนี่ยมันเป๊ะมากเลยนะ
Thanks ขอบคุณนะ I'm glad I hit the nail on the head. ฉันดีใจนะ ที่ฉันสามารถที่จะพูดได้ตรงจุดเป๊ะๆเลยอะแปลว่า พูดได้ตรงจุดตรงประเด็น แบบเจาะได้ตรงประเด็นมากๆเลยสำนวนต่อไปค่ะ Burn the midnight oil. Burn the midnight oil มันคือการเผาน้ำมันตอนเที่ยงคืนหรือเปล่าคำตอบคือไม่ตรงเลยค่ะนักเรียนค่ะ ลองฟังดูนะ
You look tired. Did you stay up late? นี่คุณดูเหนื่อยๆนะ เมื่อคืนนอนดึกหรือเปล่าเนี่ย
Yeah ใช่ I was burning the midnight oil to finish my project. เมื่อคืนเนี่ย ฉันแบบทำงานดึกดื่นเลยนะ เพื่อให้โปรเจกต์มันสำเร็จคำว่า burning the midnight oil จึงแปลว่าทำงานหรือเรียนจนดึกค่ะ ต่อไป kick the bucket. Kick the bucket คำนี้เนี่ย คุณดิวเซอร์ไพรส์มากแปลว่าอะไรคะ ลองฟังกันนะคะ I heard Mr. Smith kick the bucket last night. ฉันได้ยินว่าคุณสมิธเนี่ยถึงแก่กรรมเมื่อวานหรอ
That's sad news. He was such a nice man. เป็นข่าวที่เศร้ามากเลย เขาเป็นคนดีมากเลยนะ
Indeed จริงๆด้วยอ่ะ เห็นด้วยเลยนะ Let's attend his funeral. เราควรไปร่วมงานศพของเขานะคำว่า kick the bucket จึงแปลว่า to die หรือแปลว่าตายถึงแก่กรรมนั่นเองค่ะ ต่อมาคำว่า add fuel to the fire add fuel to the fire แปลว่าอะไรคะ หยอดน้ำมันลงไปบนไฟหรือเปล่า คำตอบคือคล้ายๆค่ะ แต่มีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นนะคะ ลองฟังด้วยกันค่ะ
I'm really annoyed with Tom's behavior. ผมรู้สึกรำคาญเกี่ยวกับพฤติกรรมของทอมมากเลยเนี่ย
Confronting him now might just add fuel to the fire. การเผชิญหน้าเขาตอนนี้เนี่ย มันจะเป็นการราดน้ำมันใส่กองไฟอย่างเดียวเลยนะ
You're right. I'll talk to him when I'm calmer. คุณก็พูดถูกนะ เดี๋ยวรอคุยกับเขาตอนผมใจเย็นลงแล้วกัน
ถูกต้องค่ะคำว่า add fuel to the fire แปลว่าราดน้ำมันใส่กองไฟค่ะ คือเหมือนเราเนี่ยไปเสริมให้มันแย่กว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ don't add the fuel to the fire เมื่อเรากำลังโกรธอยู่นะคะ ให้เรา calm down และค่อยพูดกับเขานั่นเองค่ะ ต่อมาสำนวนนี้ค่ะ barking up the wrong tree barking up the wrong tree barking แปลว่า เห่าใส่นะคะ the wrong tree คืออะไรคะ ต้นไม้ผิดต้นหรือเปล่า ลองฟังดูค่ะ
I think Sarah took your book. ผมว่าซาร่าเอาหนังสือคุณไปนะ
You're barking up the wrong tree. นี่เธอกำลังเข้าใจผิดอย่างมากเลยนะ I already asked her. ฉันเนี่ยถามหล่อนเรียบร้อยแล้วนะคะคำว่า barking up the wrong tree จึงแปลว่าเข้าใจผิดค่ะ เหมือนเราเนี่ยไปอยู่ตรงต้นไม้ผิดต้น แล้วก็คอยเห่าค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นการเข้าใจผิดนะคะ ต่อไปสำนวนนี้ค่ะ สำนวนนี้คือค่อนข้างยากนะคะ คือ blow off steam blow off steam คำว่า blow คือเป่าถูกไหมฮะ steam แปลว่าไอน้ำถูกไหมคำถามคือเป่าไอน้ำหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ค่ะ เรามาฟังมา
I'm so stressed with work lately. ผมรู้สึกเครียดกับงานมากเลยช่วงนี้
You should go for a run to blow off some steam. คุณควรจะไปวิ่งบ้างนะ เพื่อปลดปล่อยความเครียดออกมาค่ะ
That's a great idea. Exercise always helps me relax. ความคิดดีเลย การออกกำลังกายเนี่ยช่วยผมผ่อนคลายได้เสมอ
คำว่า blow off some steam หรือ blow off steam เนี่ยจึงแปลว่าปลดปล่อยอารมณ์นะคะ จากความเครียดจากบางสิ่งเราเก็บไว้ในใจค่ะ You should exercise to blow off some steam บอกเพื่อนได้เลยนะคะ ออกกำลังกายช่วยปลดปล่อยอารมณ์ได้เสมอค่ะ สำนวนสุดท้ายแล้วนะคะสำนวนที่ว่า caught between a rock and a hard place caught between a rock and a hard place แปลว่าอะไรคะ ติดอยู่ระหว่างหินก้อนหนึ่งและสถานที่หนักๆที่หนึ่งหรือเปล่า ไม่ค่อยตรงค่ะทุกคนลองฟังดูก่อนนะ
I can't decide whether to take the job offer or stay here. ผมตัดสินใจไม่ได้เลยอะว่าจะรับงานนี้ หรือว่าจะทำอยู่ที่นี่ต่อไป
Sounds like you are caught between a rock and a hard place. ฟังดูเหมือนคุณเนี่ยกำลังตัดสินใจลำบากเหมือนกันนะคำว่า caught between a rock and a hard place ลองคิดดูค่ะ เราติดตรงกลางนะฮะ มีหินก้อนใหญ่อยู่ก้อนหนึ่งทางซ้ายมือ และมีส่วนที่เป็นแบบพื้นที่แบบโอ้โหแข็งมากค่ะ ทางขวามือค่ะ เราติดไว้เนี่ยตรงกลางแสดงว่าเราตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยนะคะ แบบไม่มั่นใจว่าจะเลือกทางไหนดีค่ะ หรือแปลว่าตัดสินใจลำบากก็ได้นะคะ
Thank you, teacher.
นี่คือสำนวน 20 สำนวนนะคะที่ครูดิวเนี่ยยกมาใช้ในการพูดและการสอบค่ะรับรองว่าถ้าเราจำได้เนี่ยไปเจอที่ไหนนะคะ อย่าแปลตรง เพื่อนของเราแปลตรง แต่เราจะแปลได้อย่างตรงกับ native speaker นั่นเองนะคะในคนไหนที่ฟังไม่ทันเนี่ยย้ำอีกทีนึงค่ะ ให้เธอ replay แล้วก็ฟังอีกรอบหนึ่งรับรองรอบ2เนี่ยฟังได้เกือบเข้าใจทั้งหมดแน่นอนนะคะ ส่วนใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการพูดประโยคต่างๆนะฮะครูดิวขอแนะนำเลยค่ะว่าเราจะเก่งสำนวนก็จริง แต่ถ้าแต่งประโยคไม่เป็นนะฮะตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่ในการพูดมาก ถ้าใครอยากได้ประโยคแบบสมบูรณ์นะฮะเอาไปพูดได้เลยค่ะ แนะนำเล่มนี้เลยค่ะ หนังสือ Conver พูดมันพันประโยค หมวด Daily ค่ะ แล้วก็ Box Set 4 เล่มนะฮะ เราเลือกได้เลยค่ะ จะเอาเล่มไหนหรือทั้ง 4 เล่มเลยก็ได้นะคะ บอกได้ว่าซีรีส์นี้นะคะเป็นหนังสือที่ขายได้ที่สุดนะคะ และขายได้ตลอดกาลมาตลอดเลยนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะข้างในเนี่ยสอนให้ถึง 1,000 ประโยคค่ะ สามารถไปใช้ได้จริงนะคะ หมายความว่าข้างในเนี่ยจะแบ่งเป็นหมวดหมวดนะคะ อย่างเช่นการขอโทษ การขอบคุณ การทักทาย หรือแม้แต่การสั่งอาหารจองโรงแรมเนี่ยก็มีสอนทั้งหมดเลยค่ะ และเราจะไม่ได้ใช้ประโยคเดิมๆซ้ำๆนะคะเพราะว่านี่คือที่มาของความเก่งประโยค แล้วก็เป็นการเก่งศัพท์ไปในตัวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะได้ได้เลยค่ะ ยิ่งตอนนี้เนี่ยมีโปรพิเศษมากๆ เฉพาะ YouTube นะคะใครสนใจจะเป็นเล่มเดี่ยวหรือเป็น box set นะคะสามารถสั่งซื้อได้ด้วยการกดลิงก์ข้างล่างค่ะ คุณครูได้มีการปักลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะจากกันเหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจครูดิวเสมอนะคะ ขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจให้กับครูดิวด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเพจครูดิวแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ See you in the next one. บ๊ายบายทุกคนค่ะ
Open ดูเรียน